อดเวลาจะเปลี่ยนยกทีมก็ได้นะครับจะเปลี่ยนยกทีมก็ได้ มีข้อมีข้อแม้ว่าน้องตูมตามห้ามออกนะครับ ไม่ว่าจะเหนื่อยแสนเหนื่อยแค่ไหนน้องตูมตามห้ามออกเด็ดขาดถ้าน้องตูมตามออกมาเมื่อไหร่โดนพัชนาเช็ดเมื่อนั้นอ้าย <laughs> เอาแล้ว ผู้รักษาประตูนะครับ น้องเจพีนะครับเจพีโอ้โห รูปร่างครับ อย่างนี้น่าไปชกมวยนะครับ เอาครับนักกีฬาชุดแรกนะครับ นำทีมโดยนะครับน้องตูมตามนะครับ น้องบี้นะครับ น้องเพชรครับอดัม เคน เริ่มเล่นทันทีโอ้โห ชิมลางไปก่อนครับ ว่าทีมรวมดารานั้นจะสามารถรับลูกได้ไหม กองเชียร์ ขอชมการแข่งขันทันที เด็กชายบ้านปากเกร็ดอยู่เสื้อสีเขียวน้องบอลลูกออกไปแล้ว ลูกออกไปไกล อ้าวสกัดบอล ลูกออกไปแล้วครับ บี้ครับ ครับทีมอ้าว ยิงเข้าประตูไหมเข้าไหมครับเข้าข้างประตู ครับทีม ทีมบ้านปากเกร็ดนะครับบ้านปากเกร็ดได้บอลเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลส่งให้ทางปีกขวาปีกขวาเลี้ยงบอลมองลูกมองลูกส่งคืนให้กลางกลางส่งกลางยังไม่ส่งโยนยิงยาวไปวิ่งเข้าประตูปัดลงได้ ยังไม่ยังยังได้ของบ้านปากเกร็ดได้บอลอยู่โยนมาผ่านหน้าประตูออกประตูหลังไป เป็นการตั้งเตะนะจากประตู โดย เจ พี นะครับ เจ พี สำหรับน้องตูมตามนะก็ฉีกออกขวาตูมตามออกขวาออกขวายังไม่ทุ่มให้ตูมตามทุ่มให้มาเดินหน้า เตะสกัดบอลออก ผู้เล่นของทีมบ้านปากเกร็ดเลี้ยงยาวไปเลี้ยงมันเลี้ยงบอลมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาส่งให้ไปด้านหน้าโอ้โห นะครับ ทีมรวมดาราได้บอล ส่งบอลคืนมา เคนนะครับเคนได้บอลเคนได้บอลเบียดอย่ารังแกน้องอย่ารังแกน้องเห็นน้องตัวเล็กหน่อยไม่ได้เลยอ้าว เปลี่ยนทางมาเลยครับ
สวัสดีจ้า ฮะ ทางไหนไปทางโน้นเหรอ
เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะครับได้บอลเปลี่ยนทางบอลมา น้องโหลนะครับส่งให้ เขาส่งไม้สอนจับบอลได้เอาละครับ เลี้ยงบอลเลิกบอลมา สังเกตว่าตูมตามตอนนี้ฟิตนะครับยังไม่โดนบอลเลยนะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลา <laughs> เออ เอาละครับเป็นการทุ่ม ก็เล่นเชื่อมความกระชับนะฮะความสัมพันธไมตรีนะครับ ทีมบ้านปากเกร็ด ได้บอลจะทำการทุ่ม ปากเกร็ดเบอร์สิบหนึ่งทุ่มบอลไป หมายเลข สามให้สิบหนึ่งตุงนะครับตุงตุงส่งมาให้ หมายเลขเจ็ดนะเจ็ดโยนบอลมาผ่านมาแม่ ไปติด เจพีนะครับได้บอลเอาเป็นการเตะมุมนะครับ โดยหมายเลขเจ็ดนะครับของทีม เด็กชายบ้านปากเกร็ด เด็กชายบ้านปากเกร็ดจับบอลได้ครึ่งบอล มองแล้วโยนยาวผ่านมาหลังประตูจะทำการมุมโอ้โห พี่ไปเบียดน้องให้ล้มหรือเปล่า นะครับได้บอลมา อดัมนะครับ เทียมนะครับของมันตุ้มตามยิงตุ้มตามยิงยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห ผมก็เป็นเดสตาร์จริงๆครับตุ้มตามเดสตานี่ครับโอ้โหเป็นหัวหน้าทีมด้วย
เข้าไปแล้ว
เป็นหัวหน้าทีมด้วย แล้วเล่นกองหลังด้วยวิ่งขึ้นหน้าทีเดียวเพิ่งได้บอลครั้งแรกก็ยิงประตูซะแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยนายแน่มาก นะครับ เด็กชายบ้านปากเกร็ดครับจับบอลได้ส่งให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดมองจะส่งคืนให้หรือเปล่าส่งคืนกลับมาหลังให้หมายเลขสองหมายเลขสองน้องเหลครับส่งให้ที่ลูกสองประตูสอนสอนจับบอลได้ ยิงยาวมาไปติดผู้เล่นของทีมรวมดาราเล็กน้อยเอาแล้วจะแก้คืนได้ไหมโยนมากลางมาเจพี่ปัดต้องออกเอามาถึงอดัมอดัมจับบอลไม่ได้เอาจับบอลมา เคสนะครับเคสได้บอลเคสได้บอลโดนหมายเลขสิบหนึ่งสกัดบอลออกไป เอาแล้วครับตุ้มตามได้บอลแล้วตุ้มตามได้บอลแล้วครึ่งบอลตุ้มตามเดี๋ยวรังแกเด็กตุ้มตามได้บอลแล้วมา เอาโยนมาน้ำปีกซ้ายตุ้มตามอีกตุ้มตามจับบอลได้ไหมตุ้มตามจับบอลไม่ได้ปล่อยให้ลูกออกไป อ๋อลูกยังไม่ออกครับ เล่นต่อไปนะครับมาถึงอดัมอดัมได้บอลอ้าวติดเบอร์ที่หนึ่ง
เล็กมากมันซูมได้แค่
เบอร์ที่หนึ่งได้บอล เคนนะครับเคนมาอดัมอดัมจะส่งคืนเคนไปติดผู้เล่นเอาละครับ หมายเลขเจ็ดเคนนะครับเคนได้บอลจับบอลคืนซ้ายคืนขวาติดผู้เล่นของทีมบ้านปากเกร็ด เคนนะครับเคน เคนให้เคสเคสจับบอลได้ผ่านทางบอลมาแหมบอกจะให้อดัมนะครับแต่ ลูกไปติดนะครับ ทีมรวมดาราทุ่มมาให้อดัมอดัมจับบอลได้ ลูกออกไป ส่งมาให้เคน เคนได้บอล ติดหมายเลขสิบหนึ่งสิบหนึ่งล็อกมา เอาละครับสิบหนึ่งครับโยนยิงยาวมา เจพีบอกว่ายิงให้ตรงๆประตูหน่อยน้องๆ เจครับก็ทีมโรลาลานั้นก็บอกว่าพยายามนะตุ้มตามได้บอลแล้วตุ้มตามได้บอลตุ้มบอลแล้วบอลเตะแย่งครับตุ้มตามเตะแย่งไปแล้วโอ้โห เอาหน้าประตูทำไมไม่เข้าโอ้โห โอ้ยเจพีนั้นโดนเด็กเตะขาไปนิดหน่อยแต่บอกไม่เป็นไรพี่อภัยให้น้อง เอาละครับมาให้เคนเคนนั้นตุ้มตามตุ้มตามล็อกบอลมาสแน็คครับสแน็คได้บอลสแน็คจับบอลได้มาให้เคนเคนมองซ้ายมองขวาเปลี่ยนทางบอลมา แหมหวังจะให้บี้นะครับบี้บอกแหมส่งผ่านหน่อยก็ไม่ได้ นะครับเคนได้บอลนะครับจะทำการทุ่ม ของเราทุ่มนั้นตั้งเตะนะครับ โยนข้ามมา ลูกออกขังนะครับ ในการเตะครั้งนะครับเคนโยนบอลยาว มาติดผู้เล่นของเด็กชายบ้านปากเกร็ดยังได้บอลอยู่หมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามไปแล้วครับเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์จับบอลได้เปลี่ยนทางบอลมาเปลี่ยนทางบอลมาโอ้โห มา ไม่มีใครครับอ้าวได้บอลแล้วหมายเลขสิบเจ็ด ทับนะครับหมายเลขสิบเจ็ดทับเอาละครับเอาละครับหมายเลขสิบสามเกียรติศักดิ์จับบอลได้ยิงแม่ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านสแน็คนะครับสแน็คสแน็คได้บอลอยู่มาให้อดัมอดัมส่งให้สแน็คสแน็คคืนมา จับบอลได้ให้เคนเคนล็อกบอลหลบล็อกบอลหลบไม่ผ่านนะครับสามต่อหนึ่งนะฮะตอนนี้สิบเอ็ดครับจับบอลได้ส่งให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดจับบอลได้ส่งคืนมาให้ทับนะครับทับจับบอลได้เลี้ยงวิ่งโอ้โห ตูมตามห้ามออกครับมียกมืออย่างเดียวครับ ยกมือได้ครับแต่ห้ามออกครับ เอาครับหมายเลขสาม หมายเลขสิบหนึ่ง สิบหนึ่งจับบอลได้เปลี่ยนทางบอลมา ให้ออกมากินน้ำได้แล้วกลับเข้าไปต่อได้ เหนื่อย <laughs> ตูมตามบอกว่าเหนื่อยครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้บอลลูกเดียวแล้วแถมยังยิงประตูเข้าไปอีกครับ เอาละครับ นี่ครับบี้ครับ บี้เคเบียนครับน้องตูมตามนะครับเดอะสตาร์เจ็ดเอาละครับเปลี่ยนมาทาง